เรียนท่านไปว่าท่านต้องชี้แจงนะถูกกล่าวหาแบบนี้มัน
สื่อถอยหลังระวังตกนะ
ถูกถูกกล่าวหาแบบนี้มันมีความร้ายแรงและมันกระทบต่อความเชื่อมั่น ต่อของการทำงานของท่านท่านก็รับปากทันทีท่านก็ไม่ได้บอกว่าช่วยหน่อยนะเดี๋ยวผม เอ่อขอเวลาห้าวันสิบวันไม่มีท่านบอกเดี๋ยวผมจะลง เฟซบุ๊ก เลยครับ เดี๋ยวผมจะแถลงข่าวที่กระทรวงการคลังเลยครับในหมายถึงท่านวรภักดิ์นะ แล้วก็ ท่านก็บอกว่าหรือท่านนายกจะเอาอย่างไรอีกผมบอกอย่างนี้ทำรายงานให้ผมได้ไหม เขาก็ท่านก็ทันทีแล้วท่านก็ทำรายงาน ชี้แจงผมก็ การชี้แจงก็ต้องเป็น เป็นเป็นเป็นไปตามนั้นอืม
นายกมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของท่านวรภักดิ์ยังไงบ้าง นะที่อยู่ในเป็นรัฐมนตรีช่วยด้วย เรามอง
คนก็เราก็ต้อง คนคนที่มาเป็นรัฐรัฐมนตรีเราก็คงไม่ได้ ไม่ได้แบบเออเป็นเป็นใครเราก็หยิบมาไม่ใช่หรอกนะ
ระวังระวังขอบฟุตบาท
จะมีผลขนาดต้องปรับคอรอมอไหมครับถ้าสมมติแบบมีความเชื่อมโยงหลักฐานขึ้นมาจริงๆครับท่าน
ถ้ามีความเชื่อมโยงเนี่ยอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะครับ เวลาผมทำงาน พวกนี้เนี่ยจริงๆผมทำงานเกี่ยวที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องคดี อยู่สาธารณสุขนะครับก็เป็นเจ้าพนักงานนะ เรื่องยาเถื่อนเรื่องยาเสพติดเรื่องยาปลอม ใช่ไหม อยู่มหาดไทยนี่ก็ มันก็ ทำงานเป็นเจ้าพนักงานนะ เพราะฉะนั้นเวลาผมทำงานเรื่องเหล่านี้ ผมไม่ดูว่าชื่อใครผมดูพฤติกรรม ผมดูหลักฐาน ผมดู เส้นทาง ที่มาที่ไป นะครับปิดชื่อฮะเพราะเพราะถ้าเปิดชื่อเดี๋ยวมันจะเกิด เกิด ความ ไขว้เขวก็ปิดชื่อซะหมดเรื่องหมดราว นะถ้าพฤติกรรมไม่ได้ นะครับ แล้วก็เส้นทางมันชัดเจน นะว่ามีที่มาที่ไม่ถูกต้อง มาเปิดชื่อมาเจอคนไหนก็ต้องดำเนินคดีมัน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 ไม่ได้ยากเย็นเลยนะทำไมผู้สื่อข่าวชอบคิดว่า มันยากเย็นแสนเข็ญอะไรแล้วผมเชื่อว่าท่านผบตรท่านไม่ว่าท่านไหนก็ตามรวมถึงท่านนี้ด้วย ผมว่า เปิดมาถ้าไปเจอชื่ออนุทินท่านก็จับครับนะครับเพราะฉะนั้นผมขอให้มีความมั่นใจนะครับแล้วผมมาเปิดมาเจอชื่อใคร นะครับแล้วหลักฐานนั้นเป็นได้มันก็ต้องดำเนินการไม่มีทางที่ไม่ดำเนินการเพราะถ้าเราไม่ทำกลายเป็นเราผิดแล้วเรื่องอะไรเราเราต้องเราต้องไปผิดเราต้องไปเดือดร้อนจากคนพวกนี้ล่ะใช่ไหม ก็ตรงเนี้ย บางทีผมเจอเจอคำถามแบบนี้แบบถ้าเจอคนนี้จะเป็นยังไง เราพูดจริงๆก็คือไม่เคยมอง เปิดชื่อมาจ้าเอ๋ใครก็คนนั้น
ถ้าจำเป็นต้องตัดใจตัดใจจริง
ไม่ตัดใจเลย